ร้านค้าหน้าบ้านวันเสาร์มาแล้วค่ะ มีไก่ย่าง สิบ บาท ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ สามสิบ แกงไก่ใส่กะทิ ห้าสิบ บาท และก็มี เอฟ ซี ใจดีเลี้ยง Smoky Bite ร้อยห้าสิบ อันด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เจอกับพี่ลูกชิ้นที่ร้านค้าหน้าบ้านทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์บ่ายสามโมงเย็น ร้านค้าหน้าบ้านอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกจับ จี พี เอส มาได้เลยที่ร้านข้าวของแม่กาแฟของพ่อลูกชิ้นเนี่ยจะเริ่มหมักปีกไก่ไว้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ลูกชิ้น
พอถึงบ่ายสามโมงเย็นเนี่ยค่อยนำมาย่างขาย ส่วนสูตรหมักไก่ก็ง่ายๆเลย ไม่ต้องจำสูตรไม่ต้องตวงเพราะเราใช้ผงหมักไก่สำเร็จรูปชูรสเยปูเขาปรุงสำเร็จมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ผงหมักหนึ่งซองมีขนาด ห้าสิบ กรัม หมักไก่ได้หนึ่งกิโล ไก่เรามีปริมาณเท่าไหร่ก็ใส่ผงหมักไก่ตามนั้นได้เลยผงหมักไก่สำเร็จรูปชูรสเยปูตอนนี้เขามีวางจำหน่ายที่ร้านไทยฟู้ดแล้วก็ร้านหมูไก่สดทั่วประเทศหาซื้อได้ง่ายมากๆ
ผง
แต่ถ้าไม่สะดวกก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เหมือนเดิมเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ ไปดูของที่ร้านค้าหน้าบ้านกันว่ามีอะไรขายบ้าง อันนี้จะเป็นแกงไก่ใส่กะทิเราเลียนแบบมาจากแกงหม้อแม่จูนขายกล่องละ ห้าสิบ บาท ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ขายชุดละ สามสิบ บาทแล้วก็มีพี่
แล้วก็
เอฟ ซี ใจดีจากอเมริกาก็คือพี่ติ๊กเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ วันนี้เลี้ยง Smoky Bite ร้อยห้าสิบ ชิ้นช่วงนี้ถ้าเราขายของที่ร้านค้าหน้าบ้านจะมีพี่
ช่วง
เอฟ ซี คอยสนับสนุนทุกวันเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแทนแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าด้วย Smoky Bite น้องมิงจะมีผักสดให้ด้วยก็จะมีผักกาดหอมแตงกวาแล้วก็มะเขือเทศ ส่วนซอสก็จะมีมายองเนสกับซอสมะเขือเทศ เห็นแบบนี้แล้วก็นึกถึงไส้กรอกในตำนานของเซเว่นเลยตอนเด็กๆคือชอบกินมาก ร้านค้าหน้าบ้านก็จะมีแม่ค้าหลายคนนะคะ ของพี่ลูกชิ้นเนี่ยจะขายไก่ย่างวันนี้ขายประมาณ ห้าสิบ ไม้ลูกค้าก็สั่งจองหมดเป็นที่เรียบร้อย ส่วนร้านป้าจีนวันนี้ไม่ได้ขายลูกชิ้นปิ้งนะคะ เนื่องจากตอนเช้ามีธุระก็เลยไม่ได้ไปซื้อของ วันนี้ป้าจีนก็เลยมาช่วยพี่ลูกชิ้นย่างไก่ ส่วนพวกนี้พี่ติ๊กเขาเหมาลูกชิ้นปิ้งป้าจีนหนึ่งร้อยไม้เดี๋ยวเราก็ไปช่วยป้าจีนย่างเหมือนกัน ส่วนแม่พี่ลูกชิ้นเขาจะทำกับข้าวขายก็ค่อยๆทยอยออกมาเรื่อยๆ วันนี้แม่ทำแกงไก่แค่สิบกล่องเพราะว่าขายราคากล่องละห้าสิบบาทกลัวว่าจะขายไม่ดีนะคะ ส่วนขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สามสิบ ชุด ช่วงนี้เอาแน่เอานอนกับอากาศไม่ได้เห็นร้อนๆแบบนี้แป๊บเดียวก็คือฝนตกเลยพี่ลูกชิ้นเปิดร้านบ่ายสามโมงเย็นพยายามรีบขายของให้หมดอย่างไวเลยนะคะ ถ้าฝนตกออกมานี่ก็คือเหลือแน่นอน วันนี้น้องเมืองเอาน้ำพริกเผามาวางขายที่หน้าร้านด้วยปกติจะขายทางออนไลน์ สูตรน้ำพริกเผาของน้องเมืองจะเป็นน้ำพริกเผาแบบบ้านๆเลยมีรสชาติเผ็ดน้ำหอมพริกแล้วก็ไม่ติดหวาน ถ้าใครชอบกินน้ำพริกเผาสไตล์บ้านๆเผ็ดๆก็ไปอุดหนุนได้ที่ร้านน้องเมืองนะคะ เขาจะทำขายเป็นรอบๆร้านค้าหน้าบ้านวันนี้ลูกค้าให้การตอบรับดีมาซื้อกันตลอด ที่ร้านของเรามีบริการจัดส่งให้ด้วย ถ้าหากไม่อยากมาซื้อที่หน้าร้านก็โทรมาสั่งได้เลยเดี๋ยวพี่ลูกชิ้นให้หลานๆเนี่ยไปส่งให้ถึงบ้าน แต่ต้องเป็นลูกค้าที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ ถ้าไกลๆนี่ก็คือไปส่งไม่ไหวเมนูอาหารที่นำมาวางขายหน้าบ้านแม่เขาจะคิดวันต่อวันไม่ได้คิดล่วงหน้า
ส่วน
ลูกค้ามาบอกว่าอยากกินกุ้งอบวุ้นเส้นกับปลานึ่งแม่ก็ได้ไอเดียเลยบอกว่าพรุ่งนี้จัดให้ ช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นมีฝนตกลงมาปล่อยๆ แต่ว่าโชคดีนะคะ เราขายของเกือบหมดแล้ว ส่วนตอนนี้ก็รอลูกค้ามารับของอย่างเดียวขายหมดเป็นที่เรียบร้อย